รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะครูจริยารุ่งสว่างหรือเรียกสั้นๆว่าครูใหม่ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับรายวิชา ช่องทางการเข้าสู่อาชีพรหัสวิชาอช11001เรื่องการทำบัญชีประเภทต่างๆก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะเราลองมาทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องการทำบัญชีประเภทต่างๆกันก่อนเพื่อที่จะให้ทราบว่าเราเนี่ยมีความรู้มากน้อยเพียงใดเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
แบบทดสอบก่อนเรียน วิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพ รหัส อช11001 ระดับประถมศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 เรื่อง การทำบัญชีประเภทต่างๆ ข้อ 1 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการบันทึกรายรับรายจ่าย กไก่ มีรายรับเพิ่มมากขึ้น ขอไข่ รู้จักวางแผนการใช้เงิน คอควาย ควบคุมการใช้จ่ายได้ งองู ทราบจำนวนรายรับรายจ่าย ข้อ 2 ใครแก้ปัญหาการใช้จ่ายเงินเกินรายรับได้ถูกต้องที่สุด กไก่ แอ๋วขอเงินแม่เพิ่ม ขอไข่ อ๋อประดิษฐ์ดอกไม้ขาย คอควาย อีทรับจ้างเพื่อนทำการบ้าน งองู อุอดอาหารกลางวันเพื่อให้มีเงินพอใช้ ข้อ 3 การบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นประจำ เป็นการปลูกฝังนิสัยของตนเองตามข้อใด กไก่ มีความตรงต่อเวลา ขอไข่ มีความกล้าคิดกล้าทำ คอควาย มีความละเอียดรอบคอบ งองู มีความขยันทำงานมากขึ้น ข้อ 4 ข้อใดไม่ปรากฏในตารางบันทึกรายรับรายจ่าย กไก่ รายรับ ขอไข่ รายจ่าย คอควาย คงเหลือ งองู ผลการปฏิบัติ ข้อ 5 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับผลการทำบัญชีครัวเรือน กไก่ ได้ซื้อของทุกวัน ขอไข่ สามารถใช้จ่ายได้คล่องขึ้น คอควาย สามารถควบคุมรายรับรายจ่ายได้ งองู ถูกทุกข้อ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการทำแบบทดสอบก่อนเรียนที่เราได้ลองทำไปเมื่อสักครู่ พอจะทำได้หรือเปล่าคะ ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะคะสำหรับวันนี้ครูใหม่จะมาสอนเรื่องการทำบัญชีประเภทต่างๆค่ะ เรามารู้จักความหมายของการบัญชีกันก่อนนะคะ การบัญชีเป็นศิลปะของการจดบันทึกรายการหรือเหตุการณ์ และรายการต่างๆที่เกี่ยวข้องไว้ในรูปแบบของเงินตรา จัดหมวดหมู่รายการเหล่านั้นทำการสรุปผลรวมทั้งตีความหมายของผลนั้น วัตถุประสงค์ของการทำบัญชีข้อที่ 1 เพื่อจดบันทึกรายการต่างๆที่เกิดขึ้นเรียงตามลำดับก่อนหลัง และจำแนกประเภทรายการค้าไว้อย่างสมบูรณ์ ข้อ 2 เพื่อให้จดบันทึกรายการค้าถูกต้องตามหลักบัญชี และตามกฎหมายว่าด้วยการบัญชี ประโยชน์ของการทำบัญชี ข้อ 1 ช่วยให้เจ้าของกิจการสามารถควบคุมงานอย่างใกล้ชิด ข้อ 2 ช่วยให้ทราบผลการดำเนินงานของกิจการในระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง ข้อที่ 3 ช่วยให้ทราบฐานะของการเงินของกิจการในระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง ข้อที่ 4 ช่วยในการบริหารงานและให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ในการวางแผนดำเนินงาน ข้อที่ 5 ช่วยในการตรวจสอบหาข้อผิดพลาด ข้อที่ 6 ช่วยในการกำหนดนโยบายและการตัดสินใจต่างๆของธุรกิจ ข้อที่ 7 ผู้ลงทุนซื้อหุ้นจะอาศัยข้อมูลทางการบัญชีตัดสินใจในการลงทุน หลักการเขียนตัวเลขจะนิยมเขียนเป็นอาราบิก โดยการเขียนเลข3หลักขึ้นไปให้ใส่เครื่องหมายจุลภาค และการเขียนตัวเลขลงในช่องจำนวนเงินให้เขียนหลักหน่วยของจำนวนบาทชิดเส้น แบ่งช่องบาทและช่องสตางค์เสมอ ส่วนจำนวนสตางค์ให้เขียนลงในช่องสตางค์ถ้าไม่มีเศษสตางค์ให้ใช้เครื่องหมายหรือเลข00ก็ได้ค่ะ หลักการเขียนวันเดือนปี ถ้าอยู่ในหน้าเดียวกันเขียนพ.ศ.ครั้งเดียวในช่องพ.ศ.ของทุกหน้า เดือนนิยมเขียนย่อของแต่ละเดือน วันให้เขียนวันเรียงตามลำดับเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นก่อนหลัง ต่อไปนะคะ เรามาดูประเภท สินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของหรือทุน สินทรัพย์ คือสิ่งที่มีตัวตนและไม่มีตัวตน มีมูลค่าเป็นตัวเงิน มีบุคคลหรือกิจการเป็นเจ้าของ เช่น เงินสด ลูกหนี้ ค่าความนิยม ลิขสิทธิ์ รถยนต์ เครื่องคอมพิวเตอร์ บ้าน และที่ดิน เป็นต้นค่ะ ประเภทของสินทรัพย์สามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน ประเภทที่ 1 สินทรัพย์หมุนเวียน ประเภทที่ 2 ที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์ และประเภทที่ 3 สินทรัพย์อื่นค่ะ หนี้สินหมายถึงจำนวนเงินที่กิจการเป็นหนี้บุคคลอื่น หรือพันธะอันเกิดจากรายการค้า การกู้ยืม หรือเกิดจากรายการอื่น ซึ่งจะต้องชำระคืนในภายหน้าด้วยสินทรัพย์หรือบริการ สำหรับประเภทของหนี้สินนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน 1. หนี้สินหมุนเวียน 2. หนี้สินระยะยาว หรือหนี้สินอื่นๆค่ะ ส่วนของเจ้าของคือส่วนได้เสียคงเหลือในทรัพย์สินของกิจการ หลังจากหักหนี้สินออกแล้ว เป็นทรัพย์สินสุทธิของกิจการ สำหรับสมการบัญชีสามารถคำนวณได้ดังนี้ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของหรือทุน ต่อไปนะคะ เราจะมาศึกษาในเรื่องของการวิเคราะห์รายการค้าค่ะ ความหมายของการวิเคราะห์รายการค้า คือการพิจารณาว่ารายการที่เกิดขึ้นมีผลทำให้สินทรัพย์หนี้สิน และส่วนของเจ้าของหรือทุน เปลี่ยนไปในทางที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงเป็นจำนวนเท่าใด หลักในการวิเคราะห์รายการค้าแบ่งออกเป็นหมวดหมู่บัญชี ประกอบด้วย 1. สินทรัพย์ 2. หนี้สิน 3. ทุน 4. รายได้ 5. ค่าใช้จ่าย หลักการบันทึกบัญชีคู่เดบิตเท่ากับเครดิตเสมอค่ะ สมุดรายวัน คือสมุดบัญชีเล่มแรกที่ใช้บันทึกรายการค้าที่เกิดขึ้นตามลำดับก่อนหลัง ผ่านรายการสมุดแยกบัญชีประเภท สมุดบัญชีรายวันขั้นต้นสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภท ได้แก่ 1. สมุดรายวันเฉพาะ 2. สมุดรายวันทั่วไป สมุดรายวันทั่วไป การบันทึกรายการค้าเมื่อมีรายการค้าเกิดขึ้นจะต้องทำการวิเคราะห์รายการค้าและนำไปบันทึกลงในสมุดรายวันทั่วไป ประกอบด้วย รายการเปิดบัญชีและรายการที่เกิดขึ้นในระหว่างเดือน สมุดรายวันทั่วไป รายการเปิดบัญชี 1. มีการลงทุนครั้งแรกมี 3 กรณี กรณีที่ 1 นำเงินสดมาลงทุน กรณีที่ 2 นำเงินสดและสินทรัพย์อื่นมาลงทุน กรณีที่ 3 นำเงินสดสินทรัพย์อื่นและหนี้สินมาลงทุน 2. เริ่มรอบระยะเวลาบัญชีใหม่หรืองวดบัญชีใหม่ บัญชีแยกประเภท สมุดบัญชีแยกประเภทสามารถแบ่งได้เป็น 2 ชนิด ได้แก่ 1. สมุดบัญชีแยกประเภททั่วไป และ 2. สมุดบัญชีแยกประเภทย่อย สมุดบัญชีแยกประเภท รูปแบบของบัญชีแยกประเภท มีแบบบัญชีแยกประเภททั่วไปแบบมาตรฐานค่ะ และแบบบัญชีแยกประเภทย่อย แบบแสดงยอดดุลค่ะ หลักการบันทึกบัญชีแยกประเภท 1. ให้นำชื่อบัญชีที่เดบิตในสมุดรายวันทั่วไปมาตั้งเป็นชื่อบัญชีแยกประเภท และบันทึกรายการทางด้านเดบิต โดย 1. ให้เขียนช่องวัน เดือน ปี ตามที่ปรากฏในสมุดรายวัน 2. เขียนชื่อบัญชีที่เครดิตลงในช่องรายการ 3. เขียนจำนวนเงินลงในช่องเดบิต 2. ให้นำบัญชีที่เครดิตในสมุดรายวันทั่วไปมาตั้งเป็นชื่อบัญชีแยกประเภท และบันทึกทางด้านเครดิต โดย 1. เขียนช่องวัน เดือน ปี ตามที่ปรากฏในสมุดรายวันทั่วไป 2. เขียนชื่อบัญชีที่เดบิต ลงในช่องรายการ 3. เขียนจำนวนเงินลงในช่องจำนวนเงินเครดิต ต่อไปครูจะอธิบายเรื่องผังบัญชีให้ฟังกันนะคะ หมวดบัญชีที่ 1 สินทรัพย์ ประกอบด้วย ชื่อบัญชี เงินสด เงินฝากธนาคาร ลูกหนี้ ที่ดิน อุปกรณ์ ในหมวดบัญชีที่ 1 เลขที่บัญชีจะขึ้นต้นด้วยเลข 1 หมวดบัญชีที่ 2 หนี้สิน ประกอบด้วย ชื่อบัญชี เจ้าหนี้การค้า เงินกู้ เงินเบิกเกินบัญชี เจ้าหนี้อื่นๆ ในหมวดบัญชีที่ 2 เลขที่บัญชีจะขึ้นต้นด้วยเลข 2 หมวดบัญชีที่ 3 ส่วนของเจ้าของ หรือทุน ประกอบด้วย ทุนถอนใช้ส่วนตัว ในหมวดบัญชีที่ 3 เลขที่บัญชีจะขึ้นต้นด้วยเลข 3 หมวดบัญชีที่ 4 รายได้ ประกอบด้วย ชื่อบัญชี รายได้ค่าบริการ รายได้ค่านายหน้า รายได้ค่าเบ็ดเตล็ด รายได้อื่นๆ ในหมวดบัญชีที่ 4 เลขที่บัญชีจะขึ้นต้นด้วยเลข 4 หมวดบัญชีที่ 5 ค่าใช้จ่าย ประกอบด้วย ชื่อบัญชี เงินเดือน ค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเบี้ยประกัน ในหมวดที่ 5 เลขที่บัญชีจะขึ้นต้นด้วยเลข 5 ต่อไปจะเป็นเรื่องของงบทดลองนะคะ ความหมายของงบทดลองคือ งบที่จัดทำขึ้นด้วยการนำยอดดุลในบัญชีประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ด้านเดบิตหรือด้านเครดิตก็ตาม นำมาคำนวณหายอดคงเหลือทั้งสองด้าน เพื่อพิสูจน์ความถูกต้องในการบันทึกบัญชีตามระบบบัญชีคู่ ในวันใดวันหนึ่ง เช่น ทุกสิ้นเดือน ทุก3เดือน หรือทุกสิ้นงวดบัญชี ประโยชน์ของงบทดลองนะคะ 1. ช่วยพิสูจน์ความถูกต้องของการบันทึกทางด้านเดบิตและเครดิต จะต้องเท่ากันตามหลักบัญชีคู่ 2. ช่วยในการตรวจสอบข้อผิดพลาดในการบันทึกบัญชีได้ง่าย 3. ช่วยในการทำงบการเงินของกิจการ เช่น งบกำไร งบขาดทุน และงบดุล ได้สะดวกและถูกต้อง สำหรับการหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในงบทดลอง 1. ตรวจสอบการบวกเลขของจำนวนเงินในช่องเดบิตและเครดิต ในงบทดลองใหม่อีกครั้ง 2. ตรวจสอบการเก็บยอดเงินคงเหลือจากบัญชีแยกประเภท มาลงในงบทดลองนั้นถูกต้องหรือไม่ 3. ตรวจสอบการหายอดเงินคงเหลือในบัญชีแยกประเภทต่างๆใหม่ 4. ตรวจสอบการผ่านรายการจากสมุดรายวันขั้นต้นมาลงในบัญชีแยกประเภท 5. ตรวจสอบการบันทึกรายการในสมุดรายวัน ถูกต้องตามหลักบัญชีคู่หรือไม่ 6. ตรวจสอบเอกสารการนำมาบันทึกบัญชีว่าได้มีการนำตัวเลขมาบันทึกบัญชีถูกต้องหรือไม่ค่ะ ส่วนประกอบของบัญชีรายรับรายจ่ายจะประกอบด้วย 1. ชื่อบัญชีรายรับรายจ่าย 2. ประจำเดือนและพ.ศ. 3. วันเดือนปีที่บันทึกรายรับหรือรายจ่าย 4. รายการรับเงินหรือจ่ายเงินที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน 5. จำนวนเงินที่รับหรือรายจ่าย 6. ยอดรวมรายรับและรายจ่ายทั้งหมด 7. ยอดเงินคงเหลือหรือรายรับสูงกว่ารายจ่าย หลังจากที่เราทราบความหมายและส่วนประกอบของบัญชีรายรับ รายจ่ายแล้วนั้น เราจะได้ศึกษาการทำบัญชีประเภทต่างๆเพิ่มเติมค่ะ เรามาดูตัวอย่างการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบต่างๆกันนะคะ 1. บัญชีรายรับรายจ่ายแบบรายวัน จะประกอบด้วยรายละเอียดดังนี้ 1. ข้อมูลวันเดือนปีที่จดบันทึกรายรับรายจ่าย 2. รายการรับหรือรายจ่ายเงิน ซึ่งแยกเป็นช่องรายรับรายจ่ายและคงเหลือ โดยระบุเป็นตัวเลข 3. สรุปและรวบรวมข้อมูล ดังตัวอย่างตารางบันทึกรายจ่ายประจำวันของนายก ซึ่งมีอาชีพขายอาหารตามสั่ง ตัวอย่างบัญชีรายรับรายจ่ายแบบรายเดือน ซึ่งจะมีการบันทึกข้อมูลในลักษณะเดียวกันกับบัญชีรายรับรายจ่ายแบบรายวัน แต่ให้บันทึกข้อมูลรายการต่อจนครบถึงสิ้นเดือน แล้วจึงสรุปรวมยอด รายรับรายจ่าย และยอดเงินคงเหลือทั้งหมด ดังตารางต่อไปนี้ค่ะ ตัวอย่างบัญชีรายรับรายจ่ายแบบครัวเรือน จะมีลักษณะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบรายเดือน แต่เป็นการนำรายรับรายจ่ายของครัวเรือนทั้งหมดมารวมกัน ดังตัวอย่างตารางนี้ค่ะ จากที่เราได้เรียนวิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพ เรื่องการทำบัญชีประเภทต่างๆเบื้องต้นแล้ว วันนี้ครูจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผู้ประกอบการที่ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายของกิจการตนเอง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมรรัตนวงศ์ค่ะ ครูกศน.อำเภอโป่งน้ำร้อน สังกัดสำนักงานจังหวัดจันทบุรีค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าครูหนิงค่ะ วันนี้นะคะหลังจากที่เราได้เรียน วิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพอช11001 จากครูใหม่ไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาคุยกับผู้ประกอบการนะคะ ในการทำขนมเบเกอรี่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการพูดคุยเกี่ยวกับการเข้าสู่อาชีพได้อย่างไร แล้วก็ในเรื่องของการทำบัญชีรับรายจ่ายค่ะ เดี๋ยวพบกับผู้ประกอบการเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวค่ะ
ค่ะชื่อนางสาวพัชราพรรัตนวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนัทค่ะ ก็ตอนนี้มีธุรกิจใน ธุรกิจส่วนตัวในเรื่องของการทำเบเกอรี่ค่ะ ก็มีการส่งขนมทั่วไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เริ่มแรกจากการทำธุรกิจนี้คือมีความคิดมาจากอะไรคะถึงมาเริ่มทำเบเกอรี่
ก่อนเริ่มแรกก่อนที่จะมาทำธุรกิจนี้นะคะก็ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นพนักงานบริษัทอยู่ค่ะก็คือมีอาชีพหลักอยู่แต่ว่าช่วงสถานการณ์ที่ทุกคนเจอนะคะในสถานการณ์โควิดอะค่ะก็มี
ค่ะ ค่ะ
ช่องว่างของการทำงานอยู่ในช่วงนั้นนะคะก็เลยมาคิดว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมดีก็เลยเหมือนกับว่าได้สูตรมาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมาเริ่มทำค่อยๆเริ่มมาจาก
อ่าใช่ค่ะ อืมค่ะ มาลองทำก่อนเนาะ
ใช่ค่อยๆเริ่มจากอย่างแรกก่อนอย่างแรกก็คือเป็นคอนเฟกค่ะ
อย่างแรก เป็นอะไรคะ อันนี้นะคะเป็นคอนเฟกเนาะคาราเมลค่ะ
ใช่เป็นคอนเฟกคาราเมลค่ะ ค่ะตัวนี้ก็ทำโดยที่ครั้งแรกเนี่ยก็จะมีเป็นแพ็กเกจตัวนี้ตัวเดียวคือกระปุกใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพอหลังจากนั้นเริ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะก็มีทำบราวนี่แต่พอนำบราวนี่ไปส่งตามร้านนะคะคือตัวบราวนี่เนี่ยมันไม่สามารถเก็บไว้ได้นาน
ก็ ค่ะ มันอยู่ได้ไม่นานเนาะค่ะ
ใช่ค่ะทางร้านเนี่ยเขาก็ต้องการให้สินค้าของเขาเนี่ยเป็นแบบแห้งมากกว่าเพื่อให้เก็บไว้ได้ระยะเวลานานนะคะก็เลยมาปรับเปลี่ยนมาทำเป็นขนมปังกรอบค่ะ
ค่ะขนมปังกรอบอันนี้มีรสชาติหรือมีรูปแบบแบบไหนบ้างคะอันนี้จะเป็น
อันนี้จะเป็นปังหนึบฮอกไกโดค่ะแอลมอนด์นะคะ
ค่ะ อัลมอนด์เนาะค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของปังเนยน้ำตาลแล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้อันใหม่ล่าสุดก็จะเป็น
ก็จะมีเป็น ปังเนยน้ำตาล อันนี้ล่าสุดเนาะค่ะ
ใช่ค่ะจะเป็นปังเนยพาสลีย์ค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะ แล้วก็เราก็คือทำตามของท้องตลาดเนาะว่า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าต้องการแบบไหนใช่ไหมคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนอันนี้ก็คือเป็นชื่อแบรนด์ของที่ร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะชื่อแบรนด์
คือ แบรนด์หอมหวานเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวจะขอถามเกี่ยวกับในเรื่องของการทำบัญชีรายจ่ายอะค่ะว่าเริ่มจากเราจะทำแบบไหนเพราะว่าเผื่อเป็นแนวทางในเรื่องของการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนนะคะในเรื่องของอาจจะแบบว่าไปเปิดเป็นธุรกิจเล็กๆของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชานี้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ต้นทุนเนาะแล้วก็ในเรื่องของปัญหาแนวทางในเรื่องของอุปสรรคในการทำเบเกอรี่ตัวนี้นะคะค่ะ ในเรื่องของต้นทุนค่ะ
ส่วนตัวของต้นทุนนะคะ
ค่ะ
ต้นทุนตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันจะมีในส่วนหลักๆเนี่ยตอนนี้เป็นขนมปังกรอบที่มันจะต้องมีการขายเป็นขายปลีกด้วยแล้วก็ขายส่งด้วย
ค่ะ
ซึ่งราคาเนี่ยเวลาเราส่งร้านเนี่ยเราก็ต้องส่งเป็นในราคาที่เป็นราคาส่ง
ค่ะ
ค่ะก็คือตอนนี้ส่งอยู่ที่12บาทแล้วก็ถ้าขายปลีกทั่วไปก็จะเป็นที่15บาทนะคะ
อ๋อ
สำหรับต้นทุนของขนมปังตัวนี้ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ8บาทค่ะ
ค่ะ
คือรายจ่ายหลักๆของการทำเนี่ยก็จะมีรวมถึงเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าจะเป็นกับตัวของแพคเกจจิ้งที่ว่าจะมี ต้นทุนตัวนี้เยอะหน่อยเพราะว่าทำยังไงให้ดึงดูดลูกค้าเพื่อเข้ามาซื้อค่ะก็คืออย่างตัวแบบ
ค่ะ
ตัวคอนเฟกอะไรพวกนี้ค่ะก็ต้องใส่กระปุกเพื่อเก็บได้นานแล้วก็จะมีความแบบว่าพกไปไหนมาไหนได้อะไรพวกนี้ค่ะอย่างตัวบราวนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแปลงเหมือนล่าสุดอะค่ะก็คือบราวนี่เนี่ยพยายามหาสูตรเพื่อทำเป็นบราวนี่กรอบ จะได้ส่งได้ทั่วไปแต่ว่าก็ต้องดูแพ็กเกจตัวนี้อีกทีนึงแต่สำหรับต้นทุนนะคะเราจะดู
อืมค่ะ
แปรรูปจากตัวที่เคยมีอยู่แล้วที่ใช้วัตถุดิบตัวเดียวกันแล้วเราก็จะมาปรับเปลี่ยนเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เอาค่ะ
ค่ะแล้วอย่าง พบปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรในเรื่องของการทำนะคะการทำ
แรกๆอะค่ะปัญหาที่เจอจะเป็นเหมือนกับว่าเราซื้อของซื้อวัตถุดิบมาแล้วทำในปริมาณที่เยอะเพื่อสำหรับการส่งแต่ทีนี้พอเราไปติดต่อกับร้านค้าค่ะมันก็จะมีประเด็นประมาณว่า
ค่ะ
คุณส่งมาไว้นะประมาณเท่านี้แล้วก็2-3วันคุณต้องไปดูของแล้วก็ต้องมีเปลี่ยนของเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกอะค่ะทีนี้มันก็จะไม่เหมือนกับการมีออเดอร์มาซึ่งการมีออเดอร์มาเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าเหมือนสินค้าตัวหนึ่งที่เป็นแซนด์วิชโบราณตัวนี้ค่ะก็คือเราจะรอออเดอร์อย่างเดียวเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ของที่เอามาเนี่ยมันมีการอยู่ได้ที่มันไม่นานมากกว่าค่ะ
อยู่ได้ไม่ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการทำบัญชีเนาะว่าในเรื่องของการทำบัญชีทำอย่างไรบ้างนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูในเรื่องของบัญชีรายจ่ายนะคะของแบรนด์ขนมหอมหวานกันค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณพัชราพรนะคะอธิบายในเรื่องของการทำบัญชีค่ะ
ค่ะสำหรับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะของแบรนด์หอมหวานนะคะก็จะมีการทำเป็นในส่วนของบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยผ่านโปรแกรม Excel โดยแบ่งเป็น2ส่วนนะคะก็จะมีส่วนของบัญชีรายรับแล้วก็บัญชีรายจ่ายออกไปนะคะในส่วนของค่าใช้จ่ายของเรานะคะก็จะมีทั้งหมด3ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของค่าวัตถุดิบนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของแพคเกจจิ้งต่างๆรวมถึงเป็นในส่วนของค่าไฟแล้วก็ค่าขนส่งต่างๆด้วยค่ะ สำหรับ การทำรายรับรายจ่ายนะคะโดยโปรแกรม Excel นะคะก็จะมีแบ่งเป็น2ส่วนนะคะก็คือในส่วนของรายการซื้อแล้วก็รายการขายนะคะในส่วนของรายการซื้อเนี่ยก็จะเป็นการลงข้อมูลนะคะในส่วนของวันที่การซื้อมา ตัวเลขใบกำกับภาษีนะคะของการซื้อแต่ละครั้งนะคะแล้วก็มีรายการรายละเอียดต่างๆนะคะว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ มีซื้อมาจำนวนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แล้วก็ซื้อมาจากร้านไหนนะคะ ตรงนี้ก็จะลงรายละเอียดเป็นต่อครั้งในการซื้อมานะคะแล้วก็จะสรุปรวมในช่องนี้นะคะว่าเป็นเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยอาจจะซื้อเกิน1ครั้งนะคะขึ้นอยู่กับว่ามีออเดอร์มาเรียกเข้ามานะคะว่าจะซื้อยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคะของเดือน7นะคะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนที่2ก็คือในส่วนของรายการขายค่ะในรายการขายเนี่ยนะคะก็จะมีลงวันที่นะคะว่าวันนี้ขายอะไรออกไปบ้างนะคะมีรายการว่าจะมี สินค้าตัวไหนที่ขายออกไปจำนวนเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะต้องแบ่งเป็นส่วนของมีปลีกไหมหรือว่าเป็นส่งนะคะแล้วก็รูปแบบการจ่ายเงินก็จะมี2รูปแบบนะคะก็คือจะมีทั้งในส่วนของเงินโอนแล้วก็เป็นส่วนของเงินสดด้วยค่ะแล้วก็มีการลงมาร์กไว้เล็กน้อยนะคะกรณีที่ว่าส่งร้านค้าส่งนะคะว่าจะส่งร้านไหนบ้างค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในเรื่องของการทำบัญชีรายจ่ายนะคะโดยน้องพัชราพรเนาะกับแบรนด์ขนมหอมหวานค่ะอันนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของคลิปวิดีโอนะคะในเรื่องของการเรียนวิชาช่องทางเข้าสู่อาชีพนะคะอช11001นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องพัชราพรด้วยนะคะในเรื่องของการมาให้สัมภาษณ์การทำบัญชีรายจ่ายแล้วก็ เดี๋ยวฝากแบรนด์หน่อยเนาะค่ะในเรื่องของการทำขนมมีเป็นเว็บไซต์หรือเพจอะไรไหมคะ
ก็จะมีทางช่องทาง Facebook นะคะก็จะเป็นชื่อเพจหอมหวานค่ะก็ติดตามกันได้นะคะก็จะพยายามพัฒนา
ค่ะ
ตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะให้ ทุกท่านได้ลองชิมแล้วก็ลิ้มรสกันค่ะ
ค่ะสำหรับแบรนด์ขนมหอมหวานนะคะก็สามารถสั่งซื้อนะคะหรือซื้อได้นะคะใน เว็บไซต์ตำบลกศนทับไซนะคะกศนอำเภอโป่งน้ำร้อนใน OOCC นะคะของกศนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องพัชราพรนะคะกับแบรนด์ขนมหอมหวานค่ะและขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำในวันนี้นะคะกับร้าน Workspace ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูหนิงและ น้องพัชราพรนะคะขอขอบคุณแล้วก็ขอลาไปณที่นี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เราได้เรียนในส่วนของเนื้อหาและได้รับชมคลิปวิดีโอแล้วต่อไป เราจะไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ
แบบทดสอบหลังเรียน วิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพ รหัสอช11001 ระดับประถมศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 เรื่อง การทำบัญชีประเภทต่างๆ ข้อ 1 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการบันทึกรายรับรายจ่าย กไก่ มีรายรับเพิ่มมากขึ้น ขอไข่ รู้จักวางแผนการใช้เงิน คอควาย ควบคุมการใช้จ่ายได้ งองู ทราบจำนวนรายรับรายจ่าย ข้อ 2 ใครแก้ปัญหาการใช้จ่ายเงินเกินรายรับได้ถูกต้องที่สุด กไก่ แอ๋วขอเงินแม่เพิ่ม ขอไข่ อ๋อประดิษฐ์ดอกไม้ขาย คอควาย อีทรับจ้างเพื่อนทำการบ้าน งองู อุอดอาหารกลางวันเพื่อให้มีเงินพอใช้ ข้อ 3 การบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นประจำ เป็นการปลูกฝังนิสัยของตนเองตามข้อใด กไก่ มีความตรงต่อเวลา ขอไข่ มีความกล้าคิดกล้าทำ คอควาย มีความละเอียดรอบคอบ งองู มีความขยันทำงานมากขึ้น ข้อ 4 ข้อใดไม่ปรากฏในตารางบันทึกรายรับรายจ่าย กไก่ รายรับ ขอไข่ รายจ่าย คอควาย คงเหลือ งองู ผลการปฏิบัติ ข้อ 5 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับผลการทำบัญชีครัวเรือน กไก่ ได้ซื้อของทุกวัน ขอไข่ สามารถใช้จ่ายได้คล่องขึ้น คอควาย สามารถควบคุมรายรับรายจ่ายได้ งองู ถูกทุกข้อ